ก่อนไปดูเมนูอาหารมาเดินชมสวนกันนิดนึงนะคะ พ่อบ้านเขาชอบปลูกต้นไม้ก็เลย มีต้นไม้ ไว้ ให้ชมเล่นบ้างพอสมควรค่ะ อันช่วงแรกนี้ก็ วิดีโอแรกๆนี้เป็นการ ตัดต่อแบบมือใหม่เลยนะคะ เพิ่งหัดใช้ CapCut ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือตะกุกตะกักบ้างก็อภัยด้วยนะคะ ความตั้งใจก็คืออยาก ให้เห็น อาหารนะคะ ในคลิปนี้อาหาร plant-based ที่เราทานกันมา 2 ปีแล้วถ่ายรูปรวบรวมไว้ แล้วก็เอารูปเก่าๆมาให้ดูก่อนนะคะ เมนูแรกเป็นคล้ายๆราดพริกอะค่ะ พวกทอดราดพริกเห็ดบ้างเต้าหู้พันสลายบ้าง อันนี้ยำเห็ดเข็มทองนะคะ แบบยำผลไม้ อันนี้เป็นลูกชิ้นกุ้งทำจากแครอทผัดขึ้นช่าย อันนี้ก็เป็นข้าวซอยค่ะ แล้วก็หอยจ้อทำจากเห็ดทำจากโปรตีนพืช เต้าหู้ราดซอสมะขาม ข้าวมันไก่ เต้าหู้ฟูค่ะ เหมือนปลาดุกฟู ไข่เจียวอินเดียใช้ถั่วลูกไก่ ตำแตง แล้วก็เป็นลูกสาคูเม็ดใหญ่ทอดแบบอินเดีย น้ำพริกเห็ดค่ะ อันนี้เป็นแจ่วเห็ดแล้วก็เห็ดทอดด้วยค่ะ ผักนึ่ง เป็นลูกชิ้นกุ้งทำจากเห็ดออรินจิ หมกปลีค่ะ อันนี้ก็เป็นยำอะโวคาโดค่ะ คล้ายส้มตำ อันนี้ก็เป็นยำแตงกวาแบบจีน ฟาลาเฟลค่ะ จิ้มซอสโยเกิร์ต เป็นสาคูไส้เห็ดหอม อันนี้เป็นเห็ดรวมนึ่งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็เย็นตาโฟค่ะ อาหาร ส่วนใหญ่ก็ได้สูตรจากในอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ มีคนใจดีค่ะ อันนี้มะเขือม่วงค่ะ ราดซอสเทริยากิ อะไรนะ plant-based หมูกรอบ หมี่คลุก ค่ะ บางอันไม่ได้ไฮไลท์ชื่อไว้ เพราะว่าทำไม่ทัน เอาละค่ะ ก็ ขอบคุณนะคะที่รับชม อาจจะมีอะไรตะกุกตะกักบ้างก็ให้อภัยนะคะ ยำมะเขือ ผัดเต้าหู้พวง แกงส้ม แล้วก็ในคลิปต่อไปถ้าเก่งแล้วก็อาจจะมาทำอาหารให้ดูนะคะ แต่ก่อน ต้องไปหาอุปกรณ์ให้พร้อมกว่านี้หน่อยค่ะ เห็ดแดดเดียวนี่เป็นเห็ดออรินจินะคะ อันนี้ ก็เป็นเห็ดรวมต้มยำแซ่บๆ ผัดผัก แกงจืดก็อร่อยค่ะ ใช้น้ำซุปผัก เห็ดทอดคล้ายหอยทอดนะคะ อันนี้แกงคั่วใส่กะทิ อันนี้ของโปรดลูกค่ะ แกงกะหรี่ญี่ปุ่น ผัดมาม่า อันนี้เป็นโจ๊กค่ะ โจ๊กเหมือนจริงเลยอ่ะ อันนี้ ขนมปังกระเทียม ซุปฟักทองแครอท และลูกชิ้นแครอททอดจิ้มน้ำพริกกะปิ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ